สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาดู random ของคนปีมะเมีย ของคนปีมะเมียประจำเดือน กรกฎาคม 2567 กรกฎาคม 2567 การเงินการงานความรัก โชคลาภแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร มาการเงินก่อนเลย การเงินโอ้ การเงินมะเมียใช้จ่ายอย่างประหยัดนะจ๊ะนะอย่าใช้จ่ายเกินตัว อารมณ์เหมือนประมาณว่าอาจจะต้องเก็บเงินไว้ด้วยอาจจะต้องเก็บเงินไว้ด้วยนะคะนะคิดก่อนใช้คิดก่อนใช้แล้วก็เก็บเขาเรียกว่าอะไรแบ่งเก็บนิดนึงแบ่งเก็บไว้เพื่อมีเขาเรียกว่าอะไรฉุกเฉินฉุกเฉินนะคะนะส่วนเรื่องของการงาน การงานอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจการงานอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะแต่ถามว่าจริงๆมันปัญหาเยอะไหมไม่เยอะแค่ไม่พอใจแค่ไม่ถูกใจนะคะนะแค่ไม่ได้ดั่งใจแต่ก็ยังทำไปได้เรื่อยๆแต่ก็ยังทำไปได้เรื่อยๆส่วนของความรักอาจจะมีการงอนกันไม่เข้าใจกันมีคนส่องมีคนเล็งนะคะแต่ถ้าเป็นคู่รักหรือแฟนกันอะไรอย่างนี้นะคะก็ไปกันต่อได้ยาวๆก็ยังไปกันต่อได้แต่เหมือนอารมณ์งอนนะคะนะหรืออาจจะเหมือนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้พูดกันแต่ก็ยังมีใจให้กันนะคะส่วนของเรื่องของโชคลาภโชคลาภอาจจะมาในรูปแบบมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนสนับสนุนส่งเสริมนะคะมีคนนำข่าวดีมาให้มีคนนำข้อความดีๆมาให้มีคนนำเขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งดีๆอะไรที่มันเป็นดีๆอ่ะจะเข้ามานะถ้าเป็นอารมณ์ตัวเลขก็อาจจะมาจากแบบว่าเป็นเลขของผู้ชายที่เรานับถือเคารพบูชา นะคะหรือเขาเรียกว่าที่เขาเอ็นดูเราหรืออาจมาจากรถทะเบียนรถนะคะ ยานพาหนะขับขี่ต่างๆนะจ๊ะตัวเลขนะ ส่วนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า <laughs> ไม่ว่าลูกจะเหนื่อยไม่ว่าลูกจะหนักเพียงไร พ่อก็ยังประคองอุ้มลูกไว้นะจ๊ะนะตกไม่เจ็บตกไม่เจ็บนะจ๊ะนะพ่อคอยดูแลปกปักรักษาอยู่มีอะไรมีปัญหาอะไรก็ลองนึกถึงพ่อดูนะคะเพื่อพ่อจะบอกหนทางให้แก้ไขปัญหานะคะให้มันแก้ให้มันผ่านไปได้โดยง่าย คนปีมะเมียหากถูกใจคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครูนะคะช่วยกดติดตามด้วยจะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ขอบคุณค่ะ
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ